เบอร์อะไรเงี้ย
สวัสดีเจ้ามาวันนี้
ไม่คุณคุณไป search แล้วเจอเจอ
มา
เนี่ยเจอ
แปลงผัดหน่อไม้ใส่ไข่เจ้า
เจอแบงค์เนี้ยค่ะ
ไม่เคยโดนฟ้องหรอกเพราะตอนนี้
นับถอยหลังแหมสิบกวนจะออกพรรษาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาลุ้นเนอะว่ามื้อแรกของการออกพรรษา
นี่คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ
เราจะกินอะไรยัง
ซึ่งมันมีเบอร์ของสิริพร
นี่เรามากิน
เราก็เลยบอกเขาว่า
ผัดหน่อไม้เจ้า
เฮ้ยโทรไปบอกเขาเลยว่าเธออะโอนเงินไปซึ่งเขาไม่โทร
อืม
ตอนแรกเขาก็ไม่โทรแต่ตอนหลังเขาก็โทรแล้ว
ผัดหน่อไม้
แล้วเบอร์เนี้ยก็รับสาย
แล้วเขาว่าไง
แล้วเราก็คุยกันแล้วทีนี้ก็เขาเราก็อ๋อเขาก็วางสายเขาบอกเฮ้ยแล้วว่าไง
หน่อไม้ดิบเนี่ยเจ้า ต้มก่อนแล้วก็เอาไปผัดใส่ไข่กับเต้าหู้
ผมไม่ได้โอนไป แล้วเฮ้ยได้ไงเราก็เลยโทรเองตอนนี้ก็คือสายก็ปิดแหละติดต่อไม่ได้
อืม
หลังจากนั้นเราก็เลยบอกว่างั้นรีบเธอไปอายัดเธอไป
เด็ด ลำ
สถานีตำรวจแจ้งความก่อนเดี๋ยวพี่จะประสานผู้การแบงค์ให้
เนาะ
อืม
เพราะมันต้องเอา ใบแจ้งความไปอายัด ก็
ที่อายัดนี่ก็เพราะว่าเราโอนเงินของเรา
เพราะอ๋อโอนไปไงคะ เราก็ห่วงน้องนะ
ห่วงเขาทำไมอ่ะมันไม่ใช่เงินเรา
ก็ไม่รู้นะตอนนั้นตอนนั้นเราก็ห่วงเราก็ไม่รู้ไงคะ
ไม่ก็อ๋อก็คือที่คุณ
ลำ
คนที่
อืม
เข้าใจเนี่ยคือเป็นกลุ่มเดียวกับผู้กับคนร้ายกับ
ไปซื้อ ไม่ใช่
เต้าหู้
คุณเมฆถูกไหมครับ
ไม่ใช่นะตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดที่จะว่าใครอะไรทั้งสิ้นไงคะ
ไข่ หน่อไม้แล้วก็วุ้นเส้น
อ๋อ
คือเราอะก็บริสุทธิ์เราก็ไม่รู้ว่า เราก็มองเขาเป็นคนดีไว้ก่อนอะ
คุณก็เลยไปช่วยดำเนินการอายัดบัญชี
ณตอน อ่าก็ให้เขาไปที่โรงพัก
ครับ
เพื่อที่แจ้งความ
ครับ
แล้วเราก็ประสานทางนี้ว่าประสานกับผู้การแบงค์ นะคะ
โอเค
แล้วพอสักพักหนึ่งคือเขาก็ไปโรงพัก
หน่อไม้หวาน
ใครไปโรงพัก
อืม
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ก็คืออ๋อ
เออไปโรงพักแล้วไง
จ้ะ เอ่อแล้วเราเขาก็ตามเราว่าให้ไปเป็นพยานแต่พอไปถึงอ่ะไปถึงที่โรงพักกันนะคะ
เออ
ก็เจอผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่เขา
อืม
เขาบอกเนี่ยพี่ชายเขา
อืม
แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าเขาคงไปถึงก่อนตำรวจก็บอกว่าคุณต้องส่งมอบรถ เพราะสัญญาระบุแล้ว ว่าคุณให้โอนเงินไปที่บัญชีนั้นคุณต้องส่งมอบรถ
อืม
แล้วบอกเฮ้ยมอบได้ไงเรายังไม่ได้เงินแล้ว บัญชีที่โอนอ่ะเราไม่ได้เป็นคนให้โอน
อืม
คุณคุยกันเองแล้วคุณก็โอนกันเอง
อืม
ไม่เกี่ยวกับเรายังไงเราเป็นตายเราก็ไม่ให้รถ
แต่ปรากฏว่าในสัญญานั้นน่ะมันดันมีที่คุณเซ็นเอาไว้
ใช่ค่ะ
ว่าคุณอนุญาตให้โอนเข้าสิริพร
ใช่ค่ะอันนี้คือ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 ประเด็นที่ตำรวจบอกกับเรา
อ่า
ค่ะ
แล้วตกลงเอารถให้ไหม
ไม่ให้
ยังไงก็ไม่ให้
ไม่ให้
แล้วตำรวจเขาว่าไงแล้วทางฝั่งนู้นเขาว่าไง
ก็ณวันนั้นเราบอกว่าเป็นตายเราก็ไม่ให้ก็คือเสร็จแล้วก็บอกว่า เธอรีบไปแบงก์สิเพราะแบงก์อ่ะพี่ประสานผู้การแล้ว
อืม
เขาก็เลยออกไปแบงก์
อ่ะ
แล้วเราก็ลงบันทึกประจำวันเราไว้ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มาเจ้า
โอเคนะครับ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้กินข้าวตอนมากินแต่กันเนอะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าคุณโดนไหม รถอยู่ไหม
ล้ำจนลืมอู้เลย
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
อยู่ไหนนะ หาไม่เจอป่วยอีกแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
อย่าให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ตรงนั้นเพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว เดตตอลสุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย
ผ่อนแบรนด์ที่รู้กัน
อืม ข้าวจะหมดแล้วเจ้า
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิวแต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนผิว
งั้นขอตัวไปกินต่อเนอร์ ถ้าใครๆอยากกินก็มากินด้วยกันนะเจ้าเนี่ย
ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดค่ะเซรั่มเปลี่ยนผิวจากโลแลน
ผัดเยอะมากบ๊ายบายเจ้า